ว้า เอไซ ทู ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงโปรจริงไหมเนี่ยทำไมมึงยิงไม่แม่นวะ
โปเกโปเก
มันบอกว่ามันเพิ่งโดนปลดแบนล่าสุดอะ
เอ้าชนะ ตรงไหนอะ
ใส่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 โอ้โหพีค reload อย่างนี้
English English English
ตาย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 
Yeah ไอ้เล็ดไอ้เล็ดที่เราไปโอน่ะ
นาย พี
อะไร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 
เอ้ย เขาไปเก็บ Desert ก็ได้นะ
ไหนไหน
Desert เพื่อนอยู่ศพเพื่อนอะไปอีกไปอีก
ไปไหมพอไปไหนอะ
ไปอีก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 เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหไกล กลางเดินเออตัวเดียวตัวเดียวนั่นแหละข้างอยู่ตรงข้างหน้าพี่อะ
ตัวเดียวเหรอ
นั่นแหละเอาเลยเออไปไปไปช่วยเขากลางทีนี้ ไปช่วยเขากลางเลยพี่บูเลย เฮ้ยแล้วใครใครใครแล้วสโมกวะน่ะ
ผมเองมันจะบังหัวพอดีเลย
วันเว
จะขี้
เนี่ยมันจะบังหัวตรงนี้พอดีเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมัน
อ๋อไป
คือถ้า
มันอยู่ไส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 
เนี่ ยคุณวัด
ไหนไหน
ผมจะบอกคือสโมกตรงนี้ใช่ไหมเลงตรงนี้มันจะมาลงตรงนี้
อ๋อ
มันจะปิดตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นเราแต่เราจะเห็นมัน
มันอยู่ไสมันอยู่ไส สมองปลอดโปร่งเลย สูตรหงหอมหรือเปล่า
ใส่บีใส่บีใส่บี ไม่ใช่แล้วเฮียมึงจะรู้สโมก
โอ้ยปิงปิงปิง
สวย คุณน้องแม่งปลาไปโคตรเท่ไหนไหนไหนควัดแล้วนะวางแล้วควัดแล้วควัดแล้วสโมกดิ
อู้กูนั่งทัน
สวย
ทำไงอะ ตรงนี้อ่ะ
นี่คือเราต้องมายืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เล็งตรงข้างโทรศัพท์ตรงนี้
โอเคจัดไป
ระเบิดตรงไหนห้องนี้ห้องนี้
เสียปืนเสียปืนใครเก็บปืนข้างล่างในวงในวง
สวย
เจออะไรนิโมของแท้
เจอลานิโมบุ่ม
ตรงนี้
มาพี่หน่อย เฮ้ยวัดพลิกเลยดันเลย
จริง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 
ยิงช่วยเองกูยิงกดให้ดันดันดัน
ยิงมันยิงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เจอลูกปืนหมด
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เจอลูกปืนหมด
ไม่ทีมกูก็ปืนหลักหมดทีมศัตรูปืนหลักก็หมดและประเด็นคือทีมกูปืนหลักหมดทุกคน
อ่ะสวย
<laughs> กูกำแฟนแล้วกูโดนยิงตายแล้วเพื่อนแม่งตาเหลี่ยม
เฮ้ย
ตัวไหนมาหน่อยเด้อ เอา เอาใส่
มากไหนเด้อแปะ
ตายใครวะ
แม่งมันโดนสไนไม่ตายนัดหนึ่งอ่ะมึงจะแปะ
เฮ้ยเฮ้ยควัดควัดรอรอรอ
เช็ค
รอรอรอ
มุมด้วย
รออย่า
เพราะนั้นกูไม่เช็คมุม
วัดอย่าเพิ่งไป
ตรงเนี้ย
เอ้ยอย่าไปหันกันทำไม
โอ้มาเช็คอะไรตอนนี้วะ
ไอ้เหี้ยนมเอ้ยไม่ใช่
ดูนะคือมึงต้องเช็คตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว แม่งหันมาเช็คแต่ว่าหน้าประตูเปิดหมายความว่าไงวะ ใส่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 พลิกใส่
ยิงพี่ยิง แขนมันออกเมื่อกี้แขนมันออก
สแนนนะสแนนไอ้นี่ใส่ตายตายตายสแนนตาย
พลิกรถพลิกรถตายรถตาย
ใส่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 
โอ้
ด้านบนเหรอ
เอาไม่
อืม
โอ้โหคมว่ะ
อย่าชี้ ตะกบสั่น
ไป
เย่ บนหัววะ
เสียงมันอยู่ในไซ
เฮ้ยรู้อ่ะเป็นงานเด้อ
เช็คหน้าโปรไฟล์วันนี้ไม่เชื่อ มันจะเขียนว่าเคาน์เตอร์กำลังแบนมันหนึ่งเกมที่มันเล่นโปร
โอ้โหโอ้โหตะกบดูหมุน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 
โอ้โห
วัด
ดูด
โคตรที่โคตรอันตรายเออไม่ตะกบหมุนอ่ะ
ขบดูดเลย
ตะกบสั่น ป้อง
อุ้ย
ให้ตลอดเลยทะลุ
ทะลุ
ทะลุเลยเหรอ
เอาแล้ว
ทะลุหือ
สายบีปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีก็อยู่เนี่ย
ไม่ประเด็นคือคนดันแม่งถามมาไซดีป่ะ <laughs> ตัวเองดันไปข้างหน้ายังไม่มีใครดันไปเลยอะ
ก็ไม่เห็นน่ะ
มันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่างแล้วคุณนัท มันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่าง
เอาคุณพก โคตรเหนียว อ้าว
อะไรอ่ะ
สวัสดี
ใครจุดประทัด
อะไร
ใครแม่งวันเวกแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นี่เหรอ
ได้
ในวงโอเคในวงกับเพื่อน อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ไม่โผล่อะ
เป็นไงวะ โคตร safe อ่ะ
นี่
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตร safe
เอาไปเลย x x x
ไอ้แม่งเอาสไนมาปาดเอปาดใส่ปืนใหญ่โอ้ โคตรเดียเลย
คุณนับระเบิดไปยังระเบิดยังอยู่
ยัง
อุ้ย
ฝากดูฝากดูช่วยด้วยฝากดูช่วยด้วยดูซ้ายเดี๋ยวจะดูตรงนี้
ระเบิดอะไรอ่ะ
ฝากดูซ้ายให้หน่อย
โอเคเดี๋ยว
ดูอยู่
ดูซ้ายให้
เดี๋ยวจะสะบัด
ดูอยู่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 
มันคือประมาวะ
แม่งมาข้างล่างนี่หาเลย
คุณนัทเสียงไปด้วยระเบิดไปยังไงทำไมผมไม่เห็นระเบิดวะ
ยัง
ไม่เห็นมัน
เฮ้ยระเบิดเอาระเบิดหายไปแล้ว
ไปแล้ว
เรียบร้อย
กลางปะ
มันมายิงกูก็จบแล้วนะ
ทันเหรอ น่าจะทันนะเนี่ย
เอ้า
ยังโอ้โหยังมาแพ้เวลาอีก ตัดมันพลิกตัดมันตัดมัน
ลึกๆนะ
เฮ้ยเก็บเสียงหน่อยเก็บเสียงหน่อย
โอ้
แม่งมายิงกูเองนะไอ้เหี้ย
ไอ้มิกบูเลย
เก็บมันอยู่ มันเก็บเสียงหน่อยเก็บเสียงหน่อย
ไม่ทันแล้วไปเลยโคนอื่นดูอยู่ไปเลย
ไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ในอุโมงค์นะไออุโมงค์ไอตรงทางลงรถข้างล่างตัวหนึ่ง
ไม่ยิงดักอยู่
ไหนอะข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อุ้ยเข้าซ้ายแล้ว
ผู้โชว์สโมกปิดอย่างงี้
ไหนอะ
ไปเลยไปเลยไปเลยบนซ้ายบนซ้ายบนซ้าย
วันซ้ายวันซ้ายวันซ้าย
โอ้ย
อย่า
เสียวเลยหลังยุ่งหาย
เล็งอย่างหนาเลยเหี้ย
กลัวหลังจริง
<laughs>
อยู่ไหนวะ
ไหนวะหามาดูหามาดู
แม่งอยู่ยาวอยู่ยาวแม่งทำ
ระเบิดอยู่ในสโมองอะ
แม่งมายาวเนี่ย
อ้าวเรียบร้อย
ไม่ต้องทำอะไรมั้งโอ้
ไอ้ตัวนั้นอยู่ไหน
รีวิวอยู่กลาง
คิดว่ามันจะเข้าไหม ฝากดูกลางล่างด้วยนะ
เจอตัวนึง
ดูบนดู
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ยิงก็คนวัดอยู่ข้างในอ่ะ มันเล็งยังหนาเลยอะพีกไปข้างในนั้นก็เป็นคนน้อยแต่คนวัดตายอะ
จริง น่ะ <laughs> ดูดิ
เพี้ย
ไอ้เหี้ยหลบได้เว้ย มันจะไปไหน
เอ้ยมันขึ้นบนไปแล้วคุณวัดคุณวัดเอบนเอบนคุณวัดคุณวัดเอวเอบน
อย่าเล่นกับระบบนะอย่าเล่นกับ AW นะ
เอ้
อย่าเล่นกับ AW
ไอ้พี่
ยกระโดดได้ไงวะ
นะ
เกิดพี่
สวยพี่
มันมาไงวะน่ะ
ตกลงบอกนอตหรือบอก <laughs> แม่งก็กูหลุดชื่อคุณนะ AW W บน AW คุณน็อตคุณน็อตอะไรอะก็คือ
ก็บอกอะไรก็ตั้งใจก็บอกคุณน็อต
มันไปไหนวะ เอ้าไอ้ตัวสไนไปไหนอะ
ต้องมาร์คอยู่ฝั่งนี้ทูมันบอกทู
ลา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  แต่งาน ทำไมหลังวะ
เดี๋ยวเพิ่งเข้านะเดี๋ยวแปด
เข้านะ
อีกลูกโอเคเอาเลย
ไม่ทันแล้ว มันมานี่ ระเบิดอยู่คนนั้นระเบิดอยู่หลังไซต์มันอาจจะไปวางบี
ไปดักบีก็ได้นะ
ไปดักบีคนนึงก็ได้หรือว่าไม่แน่มันอาจจะมีไปวางไม่ทันอ่ะ
เอา
12-0
เป็นไปได้
เสียงว่าชนะนั่น แล้ว
มันจะเปิดโปร
ไอ้ตายคนแรกเป็นเกย์
อ้าว
<laughs>
โอเค
เซฟ
โอเคเก็บพริกก่อนเลย
ลุมยิง
ลมยิง เก็บพริกก่อนเลย
ใส่หัวทำไมไม่เอา
<laughs> ไป let's go กันหมดเนี่ยแหละ
กลางตัวหนึ่ง
เอ้ย
อย่าวางเอาสไปนะ
ลั่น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 มันลั่นมันลั่น
เฮ้ย
ดึงไว้หมด บัวหลังแผง <laughs> เพื่อนเป็นเกย์
เฮ้ย10เป็นไปได้ 13-0
เอ้
มีดไหมมีดไหม
ยลั่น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 
มีด มีดไหมมีดไหมมีดไหม
เอ้ย
ยิงกันทำไมวะ ไม่เอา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 
เอามีดมามีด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 
มาอยู่ไหนก่อน
น่า
เฮ้ยอย่าเอามีดอะกูจะเทคดาว
เกิดมาเพิ่งเคยเห็น 13-0
อย่า 13